ส่งกำลังใจ คุณหญิงแมงมุม เข้าผ่าตัดด่วนหลังหลอดเลือดแดงใหญ่หัวใจฉีกขาด แห่ส่งกำลังใจให้คุณหญิงแมงมุมเข้าห้องผ่าตัดด่วนกว่า 7 ชั่วโมงหลังเกิดภาวะหลอดเลือดแดงใหญ่หัวใจฉีกขาดสามีเศษดอลลาร์ค่อยดูแลเคียงข้างไม่ห่าง แห่ส่งกำลังใจให้คุณหญิงแมงมุมหม่อมราชวงศ์ศรีคำรุ้งเข้าห้องผ่าตัดด่วนหลังเกิดภาวะหลอดเลือดแดงใหญ่หัวใจฉีกขาดโดยสามีเศษดอลลาร์พลตรีพัชรรัตกุลได้โพสต์ข้อความอัปเดตอาการระบุว่าภายในระยะเวลาไม่ถึงครึ่งวันหลังจากที่แมงมุมอุตส่าห์ตั้งใจอดทนต่อความเจ็บปวดเพื่อสอร้างรอยยิ้มให้เราในวันเกิดอยู่ๆหลังการฟอกไตตามปกติแมงมุมมีภาวะหลอดเลือดแดงใหญ่ที่หัวใจฉีกขาด Aortic Dissection สาเหตุน่าจะมาจากภาวะความดันโลหิตสูงมากต้องเข้ารับการผ่าตัดทันทีใช้เวลาในการผ่าตัด 7 ชั่วโมง ขณะนี้ปลอดภัยแล้ว 1 นาฬิกาของวันที่ 6 ตุลาแต่คงจะต้องใช้เวลาในการพักฟื้นอีกนานเพราะเป็นการผ่าตัดใหญ่ขอพระคุ้มครองแมงมุมด้วยครับอย่าให้มีอาการแทรกซ้อนใดๆอีกเลย ขอขอบพระคุณคุณมหันและพยาบาลโรงพยาบาลราชเวชคุณหมอฉัตรอรุณคุณหมออมฤตคุณหมอจักรพันธ์และทีมพยาบาลอและ ICU ของโรงพยาบาลมหาราชเชียงใหม่ที่ได้ให้การช่วยเหลือแมงมุมอย่างทันท่วงทีครับแม่เล็กพริกขี้หนูขี้หนูข้องขอให้หายเจ็บปวดโดยเร็วมลิททับคูคี